เสื้ออะไรแมวอะไรแมวไหนจำไม่ได้ เฮ้ย พลังแห่งขี้เหรอ เอาอีกแล้วเหรอ You baby girl มาใจ จะเที่ยงเอ้ยจะตีหนึ่งแล้วแล้วคนก็อยู่เปิดดาวให้เป็นได้นะคะ เปิดสักเออสามสี่ดาวเบาๆ ห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวโอ้ยไม่มีมีแต่กล่อง ก็แบบสักสามสี่ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะยิงก็ได้ And be alright and we gonna be okay
Step back day or day
ยิงปะอ๋อแล้วไปเฮียใจหายใจคว่ำมาเลยกู
Same shit different
ร้อนแรงเราเป็นคนร้อนแรงอะเราอะ
gonna be okay. Watch me fade away
And everything's gonna be okay บินไหมนะบินไหมนะ
Baby let's spin the block ใช้เวลาให้หมดไป
จะบอกจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเราจะหมดวัน ตุ่นก็มาดูทุกวันเลยนะ
กดไว้
หรือเปล่า
To be legendary you know me. You wanna see me pull it back
กลัวว่ะ
Kobe. Let me see some You wanna show me 'Cause I'm a real motherfucking O G
ตอนนั้นที่เราได้เจอนะเธอยังเล็กเธอยังไม่โตเดี๋ยวบินเออหนูก็กลัวกันแม่ เบาเบาดีกว่าเนาะ
That's all I know. Oh, you said you know me 'cause I'm my
แม่บอกกูอายุให้มึงนิดเดียวมึงล่อนู่นน่ะเกิน limit
ตลอดชีวิตผมแค่โทรฟรี She wanna see me pull it back like I'm Kobe. Oh, oh,
Oh, see pull it back like I'm Kobe.
Oh, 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 girl, I wanna make you mine.
ป้าป๋า ว่าเลยค่ะป้าป๋า
รอเธอมาตรงนั้นรู้ไหม
เฮ้ยศูนย์ดาวแล้วอะป้าป๋าสวัสดีครับ ป้าป๋า
ก็เธอมี
ก็เธอน่ะฉันดูดี
I'm so happy to see you again, oh baby girl.
ป้าป๋าป้าป๋าถั่วเลยป้าป๋า ป้าป๋า ป้าป๋า ร้องไห้ทำไมเอาป้าป๋าไปแล้วเหรอ ป้าป๋าอยู่ไหม เอาป้าป๋ายังอยู่ไม่ได้ฟ้องพ่อฟ้องแม่เอาป้าป๋าป้าป๋า ใส่แต่ Air Force One ยืนกอดกัน That's what we do for fun ใครกันป้าป๋าป้าป๋า ป้าป๋าเปิดดาวให้หน่อยเอาไม่เกี่ยว มันไหนนั้นเฮ้ย ป้าป๋าคนจริงมีผู้เยอะ เอาไม่ใช่ป้าป๋าด้วย นี่ป้าป๋าทำไมไม่ดูเป็นอันนี้อันนี้อันนี้แฟนแฟนหนูเอง ตอนนี้คือเอาเป็นแฟนแล้วส่งส่งเลยตัวเป็นแฟนเลย
You know me 'cause I'm
เพื่อนเจมร้อยแปดสวัสดีค่ะอันนี้คือคุณวกเป็นแฟนละ ก็คือเอาเลยดิว
ตลอดชีวิตผม
ส่งสองร้อยถั่วปุ๊บได้เลย
She wanna see me pull it back
ถึงเขาไม่เอากูเอา พักก่อน อุ๊ย มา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 ปฏิเสธหนูมามาหนูเจ้าหนูเจ้า มา มามา มามายิง มามายิง เขากล้าปฏิเสธหนูมามายิงไปแล้วไปแล้วเหรอ
Back just like
อ๋อ อย่านะ มีหลายตัวนะ อย่านะคะ อย่านะคะ มีหลายตัวนะคะหมามา หมาอย่านะคะ อย่านะคะ ขอบคุณนะคะไอ้ตาวุ เขาล้อเล่นนะ อย่ากลัวเขานะ <laughs> เดี๋ยวบอกว่ากูไม่มาและจ้ากูกลัวอีเป็ด อย่านะคะ คือเพลงพิมพ์รี่อ่ะอืมอย่านะคะ อย่านะคะมามาอย่านะคะ เอาปะฟังปะ มามาฟังไหม อย่านะคะ ใส่มา ใส่มา ใส่เสลี่ยงมารักแม่เลย อย่านะคะไม่ได้เออ คนนี้เขาสักแต่ว่าเขาทำตัวแพง แต่บางคนสักแล้วทำตัว
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่
อย่างที่บอกมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับรอยสักจริงๆคนเราอะใช่ไหมแม่ อยู่ที่การทำตัว
แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้ว
กูเกลียดเขาแหละ ด่ามาได้ก็แรงๆนะคะ แต่กูด่ากลับนะกูอะชอบคนสักมากเลยนะ I love มากเลยอะรู้สึกว่าแม่งโคตรเท่เลยอะ แบบเห็นแล้วแบบมันกร้าวใจ กร้าวใจเรือผู้ชายสักแขนมันกร้าวใจ พี่เสกสักแขนไหมคะ พี่เสกแม่ไม่ทราบว่าพี่เสกจะสักแขนไหมคะ
ไม่อยู่เข้าใจใช่ไหม
แรดแรดพังพังเชิดเชิดภูมิภูมิสารแหน่เสร็จจากพูดด่าด่าบ่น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 ด่าด่าทำได้อย่างแม่ไหมลูก
ได้ไหม
แต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงกล้าไหม
เงินในบัญชีกู